สวัสดีครับนาเอ้ย พบกับเราช่องน้องมีชัย แฟมิลี่นะครับผมวันนี้ เล่นน้ำแม่เออสายยางออกแน่น้ำมันไหลเข้ามาแล้วนะ มีเด็กหลงเด็กหลงมาหนึ่งลาย เออฝั่งนนห่วงแม่ทางพุ่นห่วงแม่ อันนี้ก็หลงแม่เจ้าของ แม่ก็อาบน้ำอยู่ข้างนอกพุ่นนาเอ้ย หักลูกหักหลานเด้อ โอ้ น่าน่าโอ้ย เอาบิน ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น โอ้หลงแม่แล้ว เอา วู้ เอาเอา
เอาออกมาหาแม่เขา เอาหยวกมาละ หนุนหนุนห่วงลูกอยู่นั่น เออหน้าเพศอย่างเออหน้า จามจามจามเออให้เล่นน้ำกันได้ลูกเออ หักกันตัวเอาละออกมาหาแม่ตัวแล้วเออเออหูจะควบแม่แม่อยู่พี่ แม่อยู่พี่ลูกแม่อยู่พี่ <laughs> แม่จะคอกอยู่พี่ <laughs> ไปไปหาแม่ตัวเอง <laughs> แม่เป็นอ้นอยู่เนาะ แม่ไม่น่าดีมากเลย ไม่ยอมทำอะไรลูกของแม่ขนุนเนาะ ไอตัวเล็กเนี่ยมีชัยห่วงแม่อืมบอยบอยสิมาอีกแล้วได้บอยยามได้นี่ นี่นี่อัดไว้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 สิพาลูกไป โอ้ บอยเล่นน้ำกันโอ้ไม่ใช่ญาติเขา บันเทิงล่ะค่ะแม่แม่เอ๋ยวันนี้บันเทิง อืม บันเทิงกันเลยวันนี้ดูสิ มีชัย รักกันนะลูกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ นี่นะคะแม่แม่โอ้ยเพิ่นได้กินหญ้าอ่อนตุยนุยตุยนุยเลยเนาะเดี๋ยวพ่อควานก็จะพยายามหาหญ้าอ่อนมาไว้นะคะให้ลูกๆได้กินจะได้สดใส โอ้รักกันรักกันครอบครัวบันเทิงครอบครัว น่ารักมากเลยลูกคอยขึ้นมาฮักแท้ ที่พ่อบอยอุ้ย ชัยเอ้ยชัย ฮะ ลาภาคนะจ๊ะ
เวียดนามนะ
ปิดเลยปิดแล้วก็ใส่หยาอยู่จ้ากัน
อาจจะไล่ตาในเด้อแม่เอ้ย อ่ะได้ที่แล้วบัดนี้
แม่ก็กำเนื้อปกปักรักษาเด้อวันที่หานี่
วันนี้ก็
น้องหมูให้ลูกหลานฮักกันเด้อ
แม่ขนุนเพิ่งไปเดินมานะครับผมเดินให้ขาเนี่ยขายังตึงๆอยู่ โอ้ยนอนแล้วโอ้ยจิ๋วนอนแล้วเออเออเออ น่าเอ้ยอย่าเด้อ โอ้อ้วน อ้วนนี่ต้องผูกไว้นะครับผม
บ่สั่นพูดอันยาน
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาไอ้นี่น้อง
ยานแม่ขนุนเขาบ่พอใจเนาะ
เออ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 
แม่ก็กันไว้บ่อยแม่ก็กันไว้
เออเออโอ้ยอย่ามาหาน้องปล่อยผมแน่ ปล่อยผมแน่
เดี๋ยวก่อนค่อยๆเป็นไปลูก
นะ
ค่อยๆเป็นไปไม่ใช่
ปล่อยผมแน่ปล่อยผมแน่
ให้มันนึกกันกว่านี้ก็ลูก
<coughs> เออน่ะนอนเล่นเออยืดขานอนลง
แม่ยับมาในหลายอยู่คนวะ
โอ้ยข่อยยางมาทางนี้เจ้าก็หมุนไปทางพุ่นเนาะ
กล้องนำบ่ทันเลยมาตั้งทีละ
โอ้ยใช่ว่าคือบ่ปล่อยข่อยแน่ เดี๋ยว
ค่อยๆเป็นก่อนลูก สวยมากเลยม่วงงามคู ต่างงานคูอุ้ยชายภาพนี้เลยลง งามเสร็จเลยภาพนี้เลย ตาที่งามเสร็จ
ว่านั่นอยากหมุนแม่
เออพี่กับน้องได้สู่กันถามข่าวกันแน่เนาะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวที่ไปบอกกันนะ
เราก็จะเริ่มปล่อยนะครับผมปล่อยทีละนิดทีละนิดนะครับผม คือให้เขารักลูกของกันและกัน นะครับผม อืมอีกหน่อยๆนั่น <laughs> ดูลิงสองตัว หมูกับลิง
ภาพยังสวยแต่ว่าภาพนี่
โอ้ยทางพี่กับขี้งอน คือบ่ปล่อยผมแน่คือบ่ปล่อยโศกผมแน่พอ
แม่กับลูกเข้ามาเล่น
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวไปทับน้องเพราะน้องยังตัวเล็กอยู่
เฮ้ยสาหน่อย เฮ้ยสาหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมีชัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับน้าเอ้ย